สวัสดีครับวันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์นะครับก็พรุ่งนี้ก็ยังหยุดยาวหยุดอีกวันหนึ่งนะ ก็คืนนี้เราจะมาให้คุณน้องๆหนูๆ นะครับกับแฟนๆอุลตร้าแมนช่วยมาบอกชื่อสัตว์ประหลาด กันนะครับช่วย คอมเมนต์บอกด้านล่างนะว่าตัวไหนชื่ออะไร นะครับมาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวไหน ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้เลย นะ อันนี้เป็น mini soft นะครับมันชื่อว่าอะไรมาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมน ตัวไหนนะครับ ตัวต่อไปนี่ดีกว่า
ตัวที่สอง
ตัวที่2นะครับมันชื่อว่าอะไรมาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวไหน นะครับ ต่อไป นี่นะครับค่อนข้างจะเป็นที่รู้จัก
หนังปลากรอบ
หนังประกอบ <laughs> คืออะไรวะ ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นโชโด
เหมือนมาก
นะครับหุ่นยนต์ตัวนี้มาจากซีรีส์ของมันชื่อว่าอะไรมาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวไหน
เกือบบอกแล้วไหม
นะครับไม่ต้องบอกโอเค ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ต่อไปตัวนี้ นะครับหน้าตาประหลาดเชียว นะชื่อว่าอะไรมาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวไหน
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่5ไปตัวนี้นะครับเหมือนกับข้าวโพดเลย นะครับมันชื่อว่าอะไรมาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวไหน ตัวที่6ครับ ต่อไปตัวที่7นะ ที่7ตัวนี้มันชื่อว่าอะไร มาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวไหนครับมา โชโดนะของตัวนี้โชโดนอกนั้นเป็น mini soft 4 นิ้ว แล้วก็อันนี้ มันชื่อว่าอะไร
เจ้าแม่นาคี
ตัวที่อะไหรละ3 4 6ตัวที่8
ตัวที่เก้า เอาแปดแล้ว
ตัวที่8นะครับ มันชื่อว่าอะไรมาจากอุลตร้าแมนตัวไหนนะครับไม่ใช่เงาะนะ
เจ้าแม่ชัดๆเลยดูเกล็ดงูสิเจ้าแม่นาคี
เจ้าแม่อะไร <laughs> เอาเหรอ
อืม
อยู่ดีๆกันไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เจ้าแม่นาคีไม่ใช่เฮ้ย นะครับ ตัวนี้ ลำสัน เหมือนควายเลย นะครับ มันชื่อว่าอะไรมาจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนตัวไหนนะครับเอาเป็นปรากฏตัวครั้งแรกนะ แล้วก็สองหนุ่มนี้ นะครับ อุลตร้าแมนอะไร ผมไม่รู้นี่แย่เลย นี่เป็นโชโดนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ultraman อะไรเอ่ย เหมือนนักรบโรมันเลย นะครับ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยเถอะนะด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม